สวัสดีค่ะ วันนี้พี่อิงก็จะพามารีวิวสกินของ Iggy นะคะ เป็นสกินใหม่ที่จะเข้าในเซิร์ฟไทยในเร็วๆนี้ ถ้าพร้อมแล้วกลับไปชมกันเลยจ้า มาในฉากเปิดตัวนะคะ ก็จะอู้หู Iggy ยังสวยเอ๊ะ อันนี้พี่ก็งงนะว่า Iggy เป็นผู้ชายหรือผู้หญิงแต่ว่าสกินสวยมาก แต่น้องเป็นผู้ชายนะคะ Iggy เป็นผู้ชายนะทุกคนไม่ใช่ผู้หญิง ดูดิ สกินมีความสวยเวอร์โอ้โหผู้หญิงยังต้องอายอย่าบอกไว้ก่อน มาในส่วนการโจมตีปกตินะคะ จะเป็นการปล่อยลำแสงสีม่วงนะคะ ออกมาปิ้วปิ้วแบบนี้เลยค่ะ ก็จะมีความสวยอยู่เล็กน้อย นิดนึงดูดิดูดิปิ้วอันนี้ก็จะเป็น skill หนึ่งนะคะ skill หนึ่งจะเป็นการปล่อยลูกบอลสีม่วงออกมาแบบนี้เลยค่ะ ดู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 ทุกคนดู ในส่วนของ skill 2นะคะ จะเป็นการกดแล้วก็วิ่งไปแบบนี้ แล้วก็ skill ทำให้ศัตรูติดสัญลักษณ์มึนงงแบบนี้เลยค่ะ ดูดูดูทุกคนดู ปิ้วแบบนี้ทำให้ศัตรูนะคะ ติด stun ชั่วขณะ นี้แล้วก็เกิดสัญลักษณ์ ในนี่นี่นี่อันนี้ก็จะเป็น skill หนึ่งด้วยนะคะ skill 2ตามด้วย1ในส่วนของ skill 3จะเป็นแบบนี้เลยค่ะหูจะเป็นเหมือนลักษณะคล้ายๆ หัวแมวนะทุกคน ดูสิ ตอนลงอ่ะ ปิ้วดูดิดูดิ สวยนะ อุ้ยว่าไม่ได้นะแม่ดูดิ ทุกคนดูนะ ปิ้วเป็นสีม่วงนะคะ กระจายเป็นตุ๊กตาหัวสามอันอะวงรอบศัตรู เรียกได้ว่าก็รอเข้าไทยกันได้เลยนะทุกคนดูสิอู้หูยมีความสวยมากไม่ซื้อไม่ได้แล้วป่ะแม่ ในส่วนของสกินดอเรียลนะคะ ที่หลายๆ คนถามหา Dimension Breaker มาแล้วค่ะนะก็คือสกินนี้แต่ว่ามันจะเปิดเอฟเฟกต์เขาเรียกอะไรอะเอฟเฟกต์การเปิดตัวแบบนิ่งๆนะ ไม่ได้ปล่อยมาทั้งหมดอ่ะพี่หญิงไปหามาให้นะคะ นี่ค่ะก็จะเป็นขยับได้แบบนี้เลยเรียกได้ว่าอู้หูมีความขลังมากแม่ใครที่รอนะคะ พี่หญิงคาดว่าน่าจะเข้าไม่เกิน เดือนนี้หรือเดือนหน้าเนี่ยก็ต้องรอ GM ประกาศอีกทีจ้า โอเค การอัปเดตคร่าวๆก็จะมีประมาณนี้นะคะ หากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้พี่หญิงด้วยนะคะ กราบขอบพระคุณทุกคนที่เข้ามาดูจ้า บ๊ายบาย